ดีท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผม <coughs> ตอนนี้เราอยู่ในแบบเบสบอลในที่สุดเราก็ลืมชื่อมันสักที ตอนนี้ เราจะมาเล่นแบบปกติครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ผมจะ โปรดมือ third person เล่น มาดูกันว่าจะเป็นยังไง มันจะสมจริงแค่ไหน เราก็ขึ้นไหนกันนะ9 8 7 6 5 4 3 2 1 0แล้วก็ปรับนี่ด้วย ดูมันไปเลยว่าลูกบอลจะไปทางไหน สมจริงไหมล่ะ อาจจะต้องใช้สมาธิหน่อยนะ เพราะว่าปรับมือเพิ่มไปซ้ำมันจะใช่เรื่องง่ายๆ เปิดมาเป็นแรกๆเลย นี่ไง มาเลย เหลือคนยังไม่รู้แหละ 4 คนสุดท้ายมั้ง5 คนสุดท้าย5 คนสุดท้าย มาดิ ตายโว้ย เอ้ย มันมาตอนไหนนึกว่าลูกบอลปลอม แอบไปดิ ไอ้เพิ่มมาอีก200เจมอ่ะ ตายแล้วอุ้ยชิ้นนี่ เหลือแค่หนึ่งเลยว่ะ <coughs> นี่ ได้เพิ่มมาอีก500เจมอ่ะนี่ เอากลับคืนไปไม่ต้อง อย่าไปยุ่งตู้ สู้กันให้สุดๆไปดิ บอกว่าอย่าไปยุ่ง อย่า โอ้ย <coughs> มา เหลือแค่400เจมแล้วก็จะอันนี้แหละ ก้า 2,500 เจมสุ่มได้กี่ครั้งนะ
ก็5 ครั้ง
ทุกคนอาจจะงงผมเลย
และตอนนี้ก็เหลือแค่ 7,500 เจม
แล้วการจะหลบดาบคู่มาเลยใช่ไหม
ไม่
อ้าวทำไมอ่ะ
เพื่อได้น้ำแข็งหนึ่ง
ว่าอยากได้บ้าง มาเด้มาเด้ อยากได้ดาบคู่ ตอนแรกก็นึกว่าต้องเติมรถสปอร์ต มาดิไอ้บอลกระจอกเลย เฮ้ย โอ้ยอะไรวะ ไม่รู้บอลโป่งนี่วะ นี่ ไอ้โคตรจริงนะ โอ้ยเชี่ย ไม่รู้จะไปจงจอดที่ไหนเนี่ย มาดิ หมดแบบทำแบบนี้มันก็มันดีนะ
Yeah.
ตีมาค่อยมาเถอะ ไอ้ เฮ้ย ล้างสังหัวใจไม่ดีเว้ย กด วิชาหายตัวอยู่ด้านบน ลงจอดอะไรใกล้ลูกบอลแล้ว เมื่อไหร่พวกเองจะตีกันเสร็จเนี่ย แล้วมันไม่เล็งมาคนมาดิ มาดิไม่กลัวหรอกสาวคนสุดท้ายเนี่ย ใครจะเป็นผู้โชคดี ตีมาหาทำไม โอ้ย เอากลับไป โอ้ย เอามาหาทำไมเนี่ย บอกให้เอากลับไป ไม่ต้องการ บอกว่าไม่ต้องการนี่ โอ้ย นี่ 2 รุม 1มาดิ แตก ไอ้อ้วนโง่เอา จะสู้แบบเนี้ย เอ้ย ห้าวไปเลย เอาจริง เออชนะแล้ว เออ ไปละ ไม่ได้หรอกมาสละ เคลื่อนยะ
ไม่น่ารักตามชื่อนะครับเพราะว่าเบา
กล้าครั้งนี้ขอได้ที่หนึ่งนะ
มากต้องยิงหัวครับถึงตายครับหนังซ้ำในกระสุนเนี่ยยิงช้ามาก
นี่คือความพลาด
อันดับ1 Boxy Buster จาก Final Force
ตรงนี้ใช่
7:30แล้ว
ครับที่คล้ายกับฮัชพับครับแต่ว่ากากกว่า
เออกล้าสุ่มตรงไหนอะสุ่มยังไง
damage ครับเบามากครับหนังซ้ำเนี่ยต้องรีกระสุนทุกครั้ง
เรือ
สุ่มเพื่อได้ยังไง
ที่ยิงครับทำให้ยิงได้ช้ามาก
เออ ก็เลือกมาสักอันหนึ่งแล้วก็กดสุ่มเลย
แล้วทุกคนนะครับมีปืนที่กากกว่านี้ไหมมาแชร์กันได้ใต้คลิปนี้นะ 5 อันดับปืนโคตรกากในเกม FPS Roblox อันดับ 5 Tennis Racket จาก Tower Game ดี
น้ำแข็งหนึ่ง
น้ำแข็งหนึ่งเหมือนกัน
ปืนครับ เป็นปืนจากอีเวนต์ The Game ที่ตีได้
ล็อกเปล่าเนี่ย
2 ระยะครับทั้งระยะใกล้กับไกล แต่ว่าระยะไกลครับ
น้ำแข็งหนึ่งแล้วก็ขวานสิที่รักดู
ใช้เวลาช่วงชีวิตครับในการยิงหนึ่งครั้ง อันดับ 4 Super Ball จาก
ใช้บ่อย มากอันนี้
Gunfight Arena
ขอให้ได้น้ำแข็งแล้วกัน
อาวุธครับจากอีเวนต์อย่าง The Classic ครับ
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
รัศมีกว้างมาก แต่ว่าระยะต่ำมาก อันดับ 3 Slingshot จาก Gunfight Arena
ว่าแต่ skill การโจมตีน้ำแข็งเป็นไงวะ
อันนี้ก็เป็น Super Ball ครับเวอร์ชันที่กากกว่าอันดับ 2 Hush Puppy จาก
เขาบอกว่าลองอย่างนี้ได้เลย เฮ้ยไม่โคตรเท่อะเอ็งได้อะไร
ปืนชื่อน่ารักครับแต่ว่า damage ครับไม่น่ารักตามชื่อนะครับเพราะว่า
น้ำแข็งหนึ่ง
โอ้โห
เบามาก ต้องยิงหัวครับถึงตายครับ
โคตรเกลือเลยว่า
หนังซ้ำในกระสุนเนี่ยยิงช้ามาก
เราสามารถตั้งเทรดได้ด้วยแหละ
อันดับ1
สามารถซื้อของได้
จาก Final Force
ดาบซามูไรสีเขียวไม่ได้ 1,000 เจม
Nerf ครับที่คล้ายกับ Hush Puppy ครับแต่ว่ากากกว่า
9M วะ
damage ครับเบามากครับหนังซ้ำเนี่ยต้องรีกระสุนทุกครั้งที่ยิงครับทำให้ยิงได้ช้ามาก
พวกว่าเอ้ย CM ผ่านมาว่าไอเชีย เนี่ย 200เจมไอเนี่ย
แล้วทุกคนนะครับมีปืนที่กากกว่านี้ไหม
1,000 เจม
มาแชร์กันได้ใต้คลิปนี้นะ
หาลองซื้อสักอันเถอะ
อันดับปืนโคตรกากในเกม FPS Roblox อันดับ5
ไม่เกลียดแค่จะมาดูเฉยๆ
Tennis Racket จาก Tower Game ดีใช่ครับนี่
งูไม่ได้ห่วงเกมขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสุ่มไปเรื่อยๆเลยกูตังค์งูจะหมดไปแล้ว
ขอให้ได้น้ำแข็งสามนะ
สายฟ้า สายฟ้าสายฟ้า ไหนดูดิสายฟ้า
มันไม่เข้ากับของผา ของผามันต้องเหมาะกับน้ำแข็งมากกว่า
สุ่มไปเรื่อยๆ ลองรอบสุดท้ายเลยนะ ลม
ไอ้
ไม่ใช่ไป
มันขาวจั๊วเลย
ไหนดูสิ โอ้โห รอบสุดท้ายจริงๆล่ะ
แน่นะ
ก็รอบสุดท้าย
ไฟฟ้า
สายฟ้า
โอ้ยน้ำแข็งเงินแรกก็ดีอยู่แล้ว
แต่อย่างน้อยมันก็มีไอเนี่ยเริ่มต้นแล้วก็สายฟ้าด้านหลัง แต่แพ้ก็ยังมองว่ามันเท่ดี มีดาบตั้งเยอะ วันนี้ลองไปขายดู ดาบเกลือโง่หายเลย คุก
สิ่งที่แฟนวันพีซคิด vs ความเป็นจริงใจร้ายเหมือนกันนะอาจารย์โอดะเนี่ยเขียนให้แชงชนะแต่ไม่ได้บอกว่าชนะยังไงแล้วทีเนี้ยแฟนวันพีซก็ต้องมานั่งทะเลาะกันเองอีกมานั่งคิดเอาเองอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าการต่อสู้เป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยมันแพ้ได้ไงวะแต่จริงๆฟาโรห์เนี่ยสำหรับโซโลนะมันก็ไม่ได้ไร้เทียมทานตั้งแต่แรกแล้วนะเจอคนค่าหัวระดับเดียวกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่มัน
พอแพ้บ้างนะแต่อันเนี้ยมันมาเจอสี่จักรพรรดิเนี่ยสิ่งที่แฟนวันพีซคิด vs ความเป็นจริงใจร้าย
ไอ้การไม่ค่อยเสียอะไรเลย